พอพิจารณา สั่งทหารทุกคนใครตัดหัวไอ้ น้องชายเราได้ เราจะให้รางวัลใหญ่
ท่านพี่พระยาคล่า เราฉันขอถวายบังคมด้วยพระยาค่ะ
จะสุขเป็นไงเล่า ขอแล้วนะมึงหลวง มีความสุขความสบาย ตอนนี้ก็เวลาหลายปีแล้วที่คอย เป็นไง เบื่อหรือยัง อยากจะสละรัตนบัลลังก์หรือยัง
เสด็จพี่ ในการกระทำของเสด็จพี่นั้นหมายความว่าอย่างไร
ที่กูทำทุกสิ่งอย่าง กูเบื่อแล้วมึงอ่ะกูต้องขับประคองเมืองหลวงให้ก็เอาไม่ให้ก็เอา
เสด็จพี่
ทำดีแล้วพระเจ้า
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเสด็จพี่จะทำการเช่นนี้
ได้โปรดฟังคำเจรจา ว่าเธอน้องยา ของพี่ เดี๋ยวมึงมาลอย ว่าตายเป็นผีโปรดฟัง ว่าจีเคียงเข่ง
หากมึงยังดื้อ ถือดี
ราชครู
มองแล้วไม่มี ระดับ เดี๋ยวจะเป็นศพ ถูกสัตว์ เมื่อเจอกับ คนเก่ง
จะฆ่ามึงนี้ เสียให้ตาย แล้วขึ้นเป็นใหญ่เสียเอง
ยอมเถอะพระเจ้า ยอมลงจากบัลลังก์เถิด
เมื่อได้ยินคำพี่ชาย มาอวด รวดร้ายรองดิน
เดี๋ยวมึงก็รู้
เดี๋ยวที่จะพับ ดับไปเป็นผี นะโปรดฟังว่าจริง นะโปรดฟังว่าจริง เดี๋ยวเจ๊ง นะโปรดฟังว่าจริง เดี๋ยวเจ๊ง ถ้าหากยังคิดซา ขานี้จะเชือดแล้วจับหน้าเลือดละเลง
ปากนี้เหลือเกินน้องพี่ ในเมื่อมึงเขิงเดินเรื่องไม่ยอมรับอะไรอย่างนี้กับกู ความตายมาถึงแล้ว พระปิตุลา
ก็ลอง
พระเจ้า
ข้าม
รับด้วยเกล้า ไม่ยอมก็ต้องตายเลยราชบุตร
เอาวะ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  สมกด ไอเด็กคนนี้เปรียบเสมือนแล้วสายเลือดศัตรู สายเลือดน้องชายเรา เก็บไว้ก็เป็นเส้นน้ำพอฉันได้มันจะอยู่ทำไม
ช้าก่อนพระเจ้า
อะไรพระปิตุล
เก้ากระหม่อมคิดว่า เด็กคนนี้ อาจจะมีประโยชน์ในภายหน้า ฆ่ามันก็ตายเปล่า หม่อมฉันเชื่อนักเลย ว่าองค์เทวริ ยังไม่สิ้นพระชนม์ อาจจะกลับมา พร้อมด้วยผู้ที่จงรักภักดีต่อมัน เก็บมันไว้ใช้งาน ภายหน้าพวกจะใช้มันไปฆ่าใครก็ได้พระเจ้า
พระปิตุลาฟังคำสั่งเรา เอาเด็กคนนี้ไปช่วยเลี้ยงฝึกวิชาเพลงดาบเพลงถ้วยกับมัน ครบยี่สิบพรรษา กูจะให้ไปตั้งหัวพ่อ ตั้งชื่อว่าอิสราเอล
รับด้วยเกล้าพระเจ้า ดูเถิด ไอเด็กคนนี้เป็นใคร พระเอกข้างหลังมันเยอะ ไม่มีหน้าซะด้วยกูก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน
นี้นายเกศลา
เจ้าทำแบบนี้ทำไม
ครั้ง เธอเคยปฏิเสธพี่ ไม่รับปฏิ ครั้งนี้ ขอยื่นข้อเสนอให้กับเธอโดยการเป็นเมียพี่
หม่อมฉันไม่ยอมเลยค่ะถ้าหากว่าหม่อมฉันต้องเป็นเมียเจ้าพี่แล้วแล้วก็หม่อมฉันเกศรายอมตายไหมคะ
ถ้างั้นมึงได้ตายสมใจแน่ ตามมันไปเว้ย
อย่าบอกเรา
หญิงพะยะค่ะ
ช่วยเราด้วย
โอ้ ก็มันทำมาไม่ทันพะยะค่ะ โอ้ถูกไฟเลือดโชยเลย
ตอนนี้ไม่มีเวลาที่จะมาพูดกันแล้ว
ฮะ
ตอนนี้เจ้าพี่เป็นยังไงบ้างเราก็ไม่รู้ ถ้าเกิดว่าเราเอาราชธิดาไป ตัวเราคนนี้ก็คงจะไม่รอด
งั้นก็
สัญญากับฉันนะ ว่าจะดูแลราชธิดาเป็นอย่างดี
พะยะค่ะ
ถ้าเกิดว่าฉันไม่ตาย สักวันหนึ่งเราคงได้พบกัน ฉันฝากลูกฉันด้วยนะ
องค์หญิงระวังตัวนะพะยะค่ะ
สิบกว่าปีผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ